มีคนมายืมเงินแล้วเราไม่ให้ผิดไหมครับเพราะว่าเราไม่รู้จักพอไม่ผิดมันจะผิดเรื่องอะไรล่ะ พรุ่งนี้อาจารย์ไลฟ์อยู่บ้านไหมครับไม่อยู่จ้าพรุ่งนี้อาจารย์ไปบรรยายจ้าข้างนอก เช้า วันพรุ่งนี้ ไปไหนวะจำไม่ได้ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วกูลืม
พรุ่งนี้เช้าเหรอครับ
ช่อง 5ใช่ไหม
พรุ่งนี้ไม่ใช่ช่อง5ครับ พรุ่งนี้เป็นนิตยสารแพรวมา
อ๋อพรุ่งนี้จะอยู่บ้านเหรอ
ไม่ใช่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาถึงแล้วเอากลางเอาจาวานช่วยตัดช่วยกลางโต๊ะให้หน่อยให้ทนายพัฒน์กินตรงนี้ก็ได้กินตรงนี้ได้ไหม
สวัสดีครับ
กินเลยเหรอได้ครับ อาจารย์ไม่ร้อนเหรอครับ
ร้อนไหมถ้าร้อนเปิดพัดลม
ไม่ผมไม่ร้อน
เปิดพัดลมได้เลยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มีเอาโต๊ะตะเล็ดยกมาวางยาวตรงนี้ค่ะจะได้
แม่สวัสดีครับ
ช่วยกลางหน่อย วันที่12 8:30 นเนี่ยอาจารย์มีนิตยสารแพรวสัมภาษณ์ที่บ้านถึง 10:30 น บ่าย 2ถึง 3:20 นเนี่ยไปโรงเรียน อยุธยานุสรณ์ บรรยายนักเรียน200คน ทุ่มถึงทุ่ม 20เกลือวันอะไรอ่ะ
เจอวันเดอร์ครับ
เกลือวันเดอร์ตึกแกมมี่ ช่องวันเหรอ
ช่องวันครับ ที่คุยกับหมอเจี๊ยบลลนา
อ๋อคุยกับหมอเจี๊ยบลาลานาเรื่องการุญยฆาต เกลือวันเดอร์พรุ่งนี้ แต่เป็นเทปบันทึกภาพนะไม่ใช่รายการสด
เนี่ย หาไอเนี่ยลงไม่ได้ครับเนี่ย อันนี้รายการสดเนี่ยครับ
เอาสรุปลงไม่ได้
ก็มันลงไม่ได้เลย
เพราะเขาไม่ให้เลื่อน
ใช่ครับ
เขาบอกว่าอะไร
เด็กนักเรียนมันเลิก3:30ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าบอกเขาเป็นชั่วโมงหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ย ขอเขานะครับ จาก2:30เป็น จาก2 โมงเป็น2:30
ก็ลองคุยกับเขาดูว่าขอลดเวลาลงหน่อยนึงเพราะเราติดรายการสด
ครับ
ลองคุยกับเขาดูเราพยายามจะไปให้เร็วที่สุดอย่างเงี้ย
ได้ครับ
ลองคุยกับเขาดูก่อนว่าได้ไหมเลื่อนไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราอะขอขยับเวลาลงไปหน่อยนึง
ได้ครับได้
ขอลดเวลาลงหน่อยนึงเปิดพัดลมหน่อยมันน่าจะร้อนนะแดดแรง อ่ะเดี๋ยวจะลงไลฟ์สดแล้วพอดีทนายพัฒน์มาแล้ว ทนายพัฒน์โชว์ตัวหน่อยไหม เข้าไลฟ์สดหน่อย ทัวร์อย่าลงนะกระโถนตีปากนะกูบอกก่อนนะ
แคปภาพเลยไหมฮะอาจารย์
ได้ ให้ใครแคปภาพให้หน่อย
มีคนเคยบอกในไลฟ์สดผมอยู่ว่าเนี่ยต้องไปนั่งอยู่กับอาจารย์เบียร์ วันนี้เจอ
อ๋อมีคนเคยบอกอยู่เหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อ
เขาบอกว่าไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น มันปิดจอไปด้วยนะ มันเปิดของมันอยู่แล้วนี่
อัน อ๋อ
มันแค่เสียบปลั๊กจอกลางไม่ติดแล้วลองดูตัวไหนซิว่าตัวไหนไม่ติดหรือเปล่า
อ๋อมันเชื่อม
จอกลางดับมาละโอเค ทนายพัฒน์แนะนำทนายพัฒน์เมื่อวานทนายพัฒน์ไปทอดกฐินด้วยครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานทนายพัฒน์ไปทอดกฐินครั้งแรก
คอมเมนต์รัว
อนุโมทนา
คอมเมนต์รัวมาก
คอมเมนต์รัวมากใช่มันเป็นอย่างนี้เราไปเรื่องปกติ
แล้วอาจารย์เลือกยังไงฮะเวลาเลือกหรือว่าเห็นตรงไหนก็เกาะตรงนั้น
ถ่ายรูปไปหน่อย นี่ไงดูตรงนี้ จะคอยยึดไปตรงนี้นี่ก็ค่อยๆไล่ไปทีละอันอย่างนี้ แต่ถ้าตรงนั้นจะให้มันปล่อยไหลไปเลยเพราะมันต้องเป็น real time
หนึ่งสองสามครับมองกล้องหน่อย โอเคครับ
ครับ
ได้ เดี๋ยวให้ประธานพัฒน์กินข้าว ข้าวหมก เตรียมไว้แล้ว
โอ้ยเร็วขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่มันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันจะวิ่งอันนี้ YouTube อันนี้ Facebook อันนี้ TikTok 2 ช่องเพราะว่า TikTok มันจะเยอะที่สุดมันจะคุมไม่อยู่
แล้วอาจารย์เคยโดนปิดกั้นไหมฮะ
ไม่เคยเลยคนเนี่ยมันเนี่ย
ฮะ อ๋อ
4,700 อย่าง Facebook นี่จะมี 3,000 แล้วก็ TikTok จะมีอยู่ 17,000
2 โมงครึ่ง
เนี่ยทั้งหมดที่ไลฟ์อยู่3ช่อง
อ๋อครับ
3 ช่อง
2 โมงครึ่งแล้วก็
ลองให้ทนายตอบคำถามหน่อย
สักคำถามสักคำถาม
เอาไหมลองตอบไหม
ผมตอบไม่ได้ฮะ
มันไม่รู้จะตอบยังไงอะ
แต่ด่าได้อย่างเดียว
<laughs> เอาไว้ด่าอย่างเดียวอะนะ
ใช่ครับผมอาจารย์ตอบถูกใจมากเลยฮะเขาไม่เลิกกับผัว
เออ อ๋อ
ผัวมีเมียน้อยแล้วไม่เลิกทำยังไงดีอาจารย์
<laughs>
ให้สติหน่อยสิ
ผัวอะไรนะ
ผัวไปมีเมียน้อยแต่บอกว่ายังแบบ ประมาณว่าบางคนเนี่ยก็ชอบอ้างว่า อยู่เพื่อลูกเพื่อลูกเพื่อลูกแต่ไม่เคยถามลูกสักคำเนี่ยอาจารย์มองว่ายังไงฮะ
อันนี้ให้ด่าผัวใช่ไหมหมายถึงเริ่มให้ตอบกับผัวใช่ไหม
คือเมียหลวงมาถาม บอกว่าผัวเนี่ยไปมีเมียน้อยผมก็ถามต่อไปว่าทำไมถึงไม่เลิกเขาบอกว่าทนเพื่อลูก
อ๋อ อ๋อหมายถึงตัวเมียพูดว่าทนเพื่อลูก
ใช่ครับอาจารย์จะเตือนสติยังไงฮะแต่
อ๋อ มึงจะทนอะไรนักหนาชีวิตมึงยังทนกันไม่พออีกเหรอมึงอย่ามาอ้างว่าทนเพื่อลูกมึงรักเขามึงหลงเขามึงเลิกเขาไม่ได้มึงติดหาม แค่นั้นเองมึงเลยไม่เลิกเขามึงอย่ามาอ้างว่าลูกเอาลูกมาอ้างเอาลูกมาเป็นไม้กันหมาตลอดเวลาแต่ความเป็นจริงคือติดหามติดแท่งเดียวเนี่ยยึดติดเลยถอยไม่ได้สติสัมปชัญญะ มึงจะทนอะไรนักหนาเขาทำกับมึงขนาดนั้นหนักหนาสาหัสขนาดนั้นไม่เลียวแลไม่เหลียวแลไม่มองดูมึงเลย ไปสารพัดสรรหาเอาเมียน้อยมาเยอะหยันมึงสุดท้ายมึงก็มานั่งบอกว่าทนเพื่อลูกทนเพื่อลูกแหมกูไม่อยากจะด่าเขาว่าตอแหลนะหัดถามลูกมึงบ้างว่าลูกมึงเนี่ยอยากให้มึงทนหรือเปล่ามึงอ้างสารพัดทุกอย่างจะอ้างแต่ไม่เคยอ้างลูกมึงจริงๆเลยสักครั้งเดียวว่าลูกมึงต้องอยู่ยังไงต่อไปมึงทะเลาะกันลูกจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปหัดกลับมามีสติสัมปชัญญะตั้งหลักตั้งเกณฑ์ตั้งฐานตัวเองบ้าง ทำประโยชน์เพื่อลูกจริงๆไม่ใช่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเพราะทนต่อความทุกข์จากการพลัดพรากผิดหวังจากผัวมึงไม่ได้ ผ้าจะแท่งเดียวไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวกูก็โถนตีปากเขาให้นะ สติเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ใช้ชีวิตใหม่เข้มแข็งกลับขึ้นมาเพื่อลูกมึงจริงๆคือมึงต้องเดินออกจากชีวิตเข้ามาเพราะมันไม่มีทางเปลี่ยนสันดานเพื่อมึงได้แล้วแต่มึงต้องเปลี่ยนสันดานตัวมึงเองเพื่อลูกมึงให้ได้เริ่มต้นใหม่
แล้วบางคนล่ะครับอาจารย์เขาบอกว่า ถึงว่าผัวเนี่ยจะไปอยู่กับเมียน้อยแต่เขามีทะเบียนสมรสเขาบอกว่าเขาชนะมันชนะจริงไหมฮะ
มึงจะชนะหาอะไรกระดาษใบเดียว มึงมีแค่ทะเบียนสมรสเนี่ยนะจะช่วยหามึงได้มึงนอนกอดกระดาษอยู่บนที่นอนเอาทะเบียนสมรสกอดหมอนข้างแปะหมอนข้างแล้วนอนกอด มึงไม่มีสักแท่งหนึ่งแต่ตีมีเมียน้อยไปมีไม่รู้กี่แท่งต่อกี่แท่งนั่นน่ะ สติสัมปชัญญะมึงนะมึงคิดเอาว่าใครได้ไม่ได้ใครมีไม่มี มึงมานั่งกอดทะเบียนสมรสแล้วบอกตัวเองชนะเนี่ยนะ มึงแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นมึงแพ้ตั้งแต่เขาเดินออกจากบ้านมึงแล้วมึงแพ้ตั้งแต่เขาเดินออกจากมึงไปแล้วมึงเอาอะไรมาชนะกระดาษใบเดียวก็เต็มที่ก็แค่ฟ้องสุดท้ายผัวมึงก็กลับไปอยู่กับเมียน้อยอยู่ดี กระดาษใบเดียวเผากงเต็กให้มึงซะนะเผาไปซะ ไม่ต่างจากกระดาษเผากระดาษไม่ต่างจากกระดาษเงินกระดาษทองมันจะมีประโยชน์หาอะไรเผาไฟก็หมดไปแค่กระดาษเดียวฟ้องร้องหาอะไรก็ไม่มีประโยชน์ฟ้องไปกับเท่านั้นนะเดี๋ยวทนายไม่มีโอกาสฟ้อง เดี๋ <laughs> ยวขาดอาชีพนะ
พอแล้วครับอาจารย์เขาตื่นแล้วเขาตื่นแล้วฮะ
<laughs> โอเคเนาะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะไปละ
เคลียร์ชัดๆพรุ่งนี้นะอาจารย์ตกลงสรุปแล้ว กับ พิธีกรคุณปุ่มปนัดดาวงผู้ดี
พรุ่งนี้อาจารย์ออกรายการเคลียร์ชัดๆกี่โมงอ่ะ
บ่ายโมงถึงบ่ายโมง 45
บ่ายโมงตรงช่องอะไรนะ
ช่อง น่าจะช่องวันครับอาจารย์
เคลียร์ชัดๆพรุ่งนี้รายการสดบ่ายโมงตรง
อ๋อ Workpoint ครับ Workpoint
ช่อง Workpoint รายการเคลียร์ชัดๆช่อง Workpoint กับคุณปุ๋มปนัดดา มึงอยากให้กูเจอคุณปุ๋มปนัดดามาหลายทีแล้วใช่ไหมนัดนี้กูได้เจอแล้วรอบที่แล้วอั๋นคุณอั๋นภูวนาถรอบนี้ ดร.ปนัดดาวงผู้ดีเคลียร์ชัดๆ
ให้อาจารย์ไปแต่งหน้านะ ในเรื่องที่จะคุยครับ
แต่เข้ารายการเข้าใจได้ standby บ่ายเที่ยง 45โอเค
ครับได้ครับ
เคลียร์ชัดๆนะพรุ่งนี้นะรายการเคลียร์ชัดๆกับคุณหมุมปุ่มปนัดดา เจอกันบ่ายโมงช่อง Workpoint รายการสดนะรายการสดรอดูพรุ่งนี้และใครต้องการจะลงทะเบียนกับอาจารย์ วันเสาร์นี้อาจารย์จะไปรับรางวัลคนแผ่นดินอะไรนะ จะไปรับรางวัลที่เดอะมอลล์งามวงวาน MCC Hall เดอะมอลล์งามวงวาน MCC Hall เดอะมอลล์งามวงวาน รางวัลคนแห่งแผ่นดิน รางวัลคนแห่งแผ่นดินเสาร์นี้นะ4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นไปฟังธรรมกันไปเจอกันนัดรวมตัวกันที่เดอะมอลล์งามวงวานอาจารย์รับรางวัลวันเสาร์นี้4 โมงถึง6 โมงเย็นไปกันเยอะๆไปเจอกันสามารถลงทะเบียนได้ที่ @ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ ID Line นะ @ สาธุ A วงกลมแล้วก็ SATU ID Line @ สาธุไปเจอกันได้ลงทะเบียนกดเลข6ใช่ป่ะ
เลขหกครับเลข
กดเลข6เพื่อลงทะเบียนขอชื่อเล่น อาจารย์อยากรู้จำนวนคนว่ามากี่คน แค่นั้น ไปเจอกันที่นู่นนะจะถ่ายรูปจะถ่ายอะไรไปที่นั่นเอาให้ฉ่ำ
อาจารย์เนี่ย
กูสละเวลากูสละวันให้มึงแล้ว
เนี่ยรถกู้ภัย
เราไม่ได้ถ่ายรูปกับเขาเลยเนาะเพราะเขาไม่อยู่ให้ถ่ายนะ
เนี่ย เห็นป่ะเขาก็ไปนำนะเขาบอกเขาก็นำนะ
นั่นแหละแต่เราไม่นี่ไงหมายถึงว่าอาจารย์อ่ะไม่ได้ถ่ายรูปกับเขาเลย เอาตามนี้เนาะใครจะลงทะเบียนไปลงนะ MCC Hall The Mall งามวงวานเสาร์นี้ไปเจอกับอาจารย์เป็นงานของเราเลย งานรับรางวัลเนี่ยเป็นงานของเราจริงๆงานเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์แต่อาจารย์เนี่ยติดงานวันอาทิตย์เขาเลยจัดงานให้เราวันเสาร์เฉพาะเราเลย วันเสาร์ 4 โมงเย็นเดอะงองามวงวานใครต้องไปลงทะเบียนไปที่ ID Line @ สาธุกด6 ID Line @ สาธุกด6แล้วลงทะเบียน จะได้รู้แต่ใครลงทะเบียนไม่เป็นไม่เป็นไรไปเจอกันที่นู่น